มาดูวิธีทำกุหลาบแบบไม่ต้องมีพิมพ์นะคะ นี่ลวดเบอร์ 24 นะคะ ตัดยาวประมาณ 2 นิ้วนะคะ ดินที่บี้แล้วนะคะ ที่นวดให้นิ่มแล้ว แล้วก็เอามาทำกลมๆนะคะ กาว ใส่กาวนิดนึงที่ตรงขั้วนะคะ กันหลุดเนาะ ก็เอาอันนี้จิ้มลงไป แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนคล้ายๆดอกพุดนะคะ เป็นแหลมๆนิดนึง กลมๆแล้วมีแหลมๆนิดนึง เอาไว้ทำเป็นไส้ในกุหลาบนะคะ ด้านในแบบนี้นะคะ ทำไว้หลายๆอัน แล้วก็ตั้งไว้ให้แห้งสนิทแล้วค่อยมาทำต่อนะคะ ถ้าไม่แห้งเขาจะหลุดเนาะ แล้วก็นี้มาทำกลีบกันค่ะ ปั้นเป็นรูปหยดน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาวางที่นิ้วกลางค่ะ ใช้นิ้วโป้งบีบ แล้วก็ใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ กดตรงกลาง แล้วก็กดซ้าย กดขวานะคะ คลึงให้ได้กลีบเป็นลักษณะกลีบกุหลาบ ไม่ซีเรียสมากนะคะ เพราะว่าธรรมชาติก็จะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ มันไม่เหมือนกันบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะเป็นปากกา อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่กลมๆนะคะ ทาวัสลีนก่อนแล้วค่อยเอามาคลึงมันจะได้ไม่ติดนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ บีบเล็กๆแบบนี้ละค่ะ คลึงแต่ตรงด้านนอกนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เขาหมาดๆนะคะ แล้วเราก็จะมาทำเป็นงุ้มๆโดยใช้ตูดปากกานี่แหละค่ะ ทาด้วยวัสลีนที่ตูดปากกานิดนึงนะคะ เอานิดเดียวเนาะ ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็เอามาคลึงที่ตรงโคนนะคะ คลึงให้เขาเป็นรูปถ้วยเนาะ ได้แบบนี้นะคะ เป็นงุ้มๆนิดนึง แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะ ดัดปลายนิดนึง ดัดให้เป็นกลีบลักษณะตามที่เราต้องการค่ะ หรือจะดัดทีหลังก็ได้ แต่นี่คือทำให้ดูเฉยๆ ถ้าไม่มีปากกาไม่มีอะไรก็นิ้วเรานี่แหละค่ะ กดลงไปให้เขางุ้มๆเป็นรูปถ้วย แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ชั้นในชั้นที่1ไม่ต้องดัดนะคะ เอาแค่นี้เลย 2 อันอยู่ด้านใน สำหรับเอามาครอบตรงนี้นะคะ ทำให้เป็น แหลมๆแล้วก็บีบนิดนึงบีบเบาๆนะคะตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนเนาะ ชั้นที่2ครอบเหมือนเดิมคนละฝั่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามครอบเหมือนเดิมทำให้ปิดให้สนิทเลยค่ะตรงนี้ปิดให้สนิทเลยนะแล้วก็ แบบนี้นะคะเขาจะได้แบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็รูดลงมา นิดนึง ก็รูดตรงนี้ลงมานิดนึงไม่ต้องบีบแรงนะคะเดี๋ยวดอกยุบเนาะ ก็จะจัดนิดนึงแล้วชั้นต่อไปแล้วก็ใช้3กลีบ สับวางค่ะ เดี๋ยวชั้นต่อไปมาดูใหม่เนาะ ชั้นที่2จากชั้นที่1เราใช้2กลีบนะคะชั้นที่2เราใช้3กลีบนะคะวางสับวาง เลยขึ้นมานิดนึง เราไม่บีบตรงโคนตรงนี้นะคะเราเอาแค่ข้างบนตรงนี้นะคะ1 2กลีบที่3เอาสอดข้างใต้กลีบแรกนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ไม่ต้องไปดัดไปอะไรแล้วนะคะปล่อยเลย ถ้าใครชอบจะเอาแค่เป็นดอกตูมตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะต่อก้านลงมาสีเขียวสีอะไรสีขาวสีเขียวแล้วก็มารูดสีเขียวอ่อนๆอีกทีก็ได้ ถ้าดอกตูมแค่นี้ก็ได้ค่ะหรือใครชอบให้ดอกตูมใหญ่อีกนิดก็อีกชั้นหนึ่งค่ะ2 3และ4และ5นะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ นี่ถ้าเพื่อนชอบกุหลาบที่แบบมีไส้ในเยอะๆแต่ละพันธุ์มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสค่ะเอาให้มันลักษณะใกล้เคียงใช้ได้ละ <laughs> เนาะ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น แบบข้างในเยอะๆหน่อย ก็ใส่ไปหลายๆอันเลยค่ะหลายๆกลีบได้เลย เป็นอะไรที่แบบ ดอกกุหลาบชิ้นเดียวของฉันชิ้นเดียวในโลก One in the world แบบนี้ใส่ลงไปเยอะๆเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมานั่งนับกลีบก็ได้ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ สวยเหมือนกัน เราแค่ให้กลีบหมาดๆนิดนึง ถ้าเป็นรูดแบบรูดด้วยมือได้ก็รูดได้ด้วยมือก็ได้ค่ะไวดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เราก็ใช้เป็นคลึงเอาเนาะ ก็จะสวยขึ้นอีกนิดนึง <laughs> จริงๆมันก็สวยหมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือมันก็จะงานก็จะ แลเนียนขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ได้กลีบแล้วก็เอามาใส่ต่อเลยค่ะ อันนี้คือไม่กำหนดนะคะว่าจะใช้เท่าไหร่เนาะ ใส่ไปตามที่เราอยากได้ เน้นความเป็นธรรมชาติเป็นหลัก ความไม่เท่ากันคือธรรมชาติ <laughs> ถ้าเท่ากันเป๊ะๆก็ไม่ธรรมชาติละ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะแลลุยๆนิดนึงแต่ก็นะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ <laughs> นะคะ ก็จะแลต่างกันนิดนึงเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยกับเป็นธรรมชาติ อยู่ที่เราชอบค่ะแล้วเราชอบแบบไหนแต่งได้นะคะดินยังไม่แห้ง ถ้าเราทำเป็นแบบนี้มันก็ไม่ต้องรอดินแห้งเราก็สามารถแต่งได้ อาจจะเหมือนกุหลาบหรืออาจจะเหมือนพีโอนีอะไรก็ว่าไป ไม่ซีเรียส ได้หมดค่ะ แต่งได้ตรงนี้เราแต่งได้เอาเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้หรือจะเอาเป็น อะไรก็ได้ที่พอดัดได้ถ้ามือเราเข้าได้เราก็ใช้มือนะคะมือเข้าไม่ได้ก็ใช้อะไรเขี่ยๆเอาก็ได้ เราไม่ต้องเน้นหลักการมาก เน้นหลักการมากเหนื่อยเหนื่อยค่ะ <laughs> แบบนี้นะคะ นี่เนาะเห็นไหม ก็น่ารักนะคะ มาดูทำกลีบเลี้ยงกันค่ะ ก็ทำเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็กดให้มันแบนลงแค่นี้ แค่นี้เองค่ะทากาวแล้วก็มาติด5อันเนาะ 1เล็กๆมองก็ไม่เห็น 2 <laughs> รีบ 3แบบนี้นะคะ 4 5 จัดทรงนิดนึงค่ะ ได้แล้ว ดอกตูมก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่ก้านเนาะ เชื่อมก้านนิดนึง ได้แล้วกุหลาบตูมเรา นี่ค่ะ ไม่ตรง แบบนี้นะ แล้วก็เราก็จะแต่งกลีบเขานิดนึง แล้วแต่เราชอบนะคะ ได้แบบนี้นะคะ กุหลาบตูม อันนี้ ดอกแย้ม ถ้าทำดอกบานก็สาม เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับนะคะ ลองใส่ดูเอาตามที่เราชอบ 2 อันนี้ทำกลีบเลี้ยงนะคะ 3 4 5 เล็กๆ ปั้นเป็นรีๆแล้วก็กดลงนิดนึง เสร็จแล้วกาวค่ะ ใช้กาวนิดนึง จริงๆดินหมาดบางทีแทบไม่ต้องใช้เลยค่ะกาว ติดกลีบเลี้ยงนะคะ หลายคนเป็นชาวสวนนะคะ <laughs> หลายคนในนี้เป็นชาวสวน เราก็จะรู้ว่าดอกไม้ของเรามันลักษณะเป็นยังไง ถ้ามันเล็กไปก็ใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นช่วยดันเอาค่ะ หรือจะเป็นลวดก็ได้ ถ้ามันเล็กๆ ช่องเล็กๆ เข้าไม่ได้ก็ อะไรที่เขี่ยได้ก็นะ เขี่ยไป ก็ใส่ก้าน เอาดินสีเขียวนิดนึงมาเคลือบตรงโคนนะคะ มาเชื่อมต่อตรงโคน ใส่ก้าน คลึงให้กลมๆค่ะ ได้แล้ว 2 ดอก แบบนี้นะคะ ก็ใช้เป็น ถ้าเราจะทำเป็นช่อก็ใช้เป็นฟลาเทปพันไว้ก่อน จังซี่เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดใบ <laughs> ใบกุหลาบจ้ะ ใบน้อยๆพอ ปั้นเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลง นี่ค่ะ ใบกุหลาบเรา อยากมีลายก็แต่งลายนะคะ กดตรงกลางนิดนึง ไม่แต่งก็ได้นะ แล้วก็ทำเป็นแฉกๆแบบนี้ค่ะ อุ๊ย เห็นบอเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้เลย จริงๆแล้วถ้าเป็นดอกใหญ่เขาก็จะต้องต่อเป็นก้าน ใช้ลวดต่อ ใช้ลวดต่อก้านใบค่ะ แล้วก็กิ่งหนึ่งมี3ใบ ใบใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็ใบเล็กอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมอะ <laughs> ใช่ แบบนี้นะคะ ลินไม่ได้จะทำให้มันเป็นช่อใหญ่เนาะ งานชิ้นเล็กๆ แล้วก็ดัดแปลงเอาค่ะ ถ้าทำงานชิ้นใหญ่ก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ อันนี้เราแค่จะทำเป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อก้านค่ะ นี่ถ้าจะทำเป็นกิฟก็ไม่ต้องต่อก้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปวางบนแผ่นที่เราจะติดกับกิฟแล้ว เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งช่อ ทำหลายๆช่อน่ารักดีค่ะ.